ครับผมนายวันมาวันนี้มา ทดสอบต่อวงจรกำลังมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ3เฟสนะครับอันดับแรก ต่อจากฟิวส์ขาออกมาที่ 95 นะครับ จากนั้นต่อขา 96 ของ overload มาที่ NC สวิตช์ที่ 1 นะครับ จากนั้น NC สวิตช์ที่ 2 มาที่ NC สวิตช์ที่ NO สวิตช์ที่ 1 มาที่ NC สวิตช์ที่ 2 นะครับ จากนั้นนะครับ ต่อจาก NO สวิตช์ที่ 2 มาเข้าที่ A1 หลังจากนั้น NC สวิตช์ที่ 1 มาเข้าที่
เอา NO
NO magnetic ที่ 1 นะครับ หลังจากนั้น NO magnetic ที่ 1 เข้ามาที่ ลายของสวิตช์ สีเขียวนะครับ
กูยังมาตัดคลิปผมว่าส่งเลยเฮีย
สวิตช์ S2 ขาออก NO นะครับ
มึงตัดคลิปมึงว่า
มาเข้าที่
เออมึงยังมาอัดอยู่วะ
สีเขียวนะครับ หลังจากนั้น
ผมว่ามึงอัด
ต่อจากขา overload 95 ไปที่ 97 นะครับ จากนั้น9ต่อ 98 ไปที่ ลายของสวิตช์สีเหลืองนะครับ
อะไรวะ
นั้น ต่อลายมาที่ A2 ของ magnetic ที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นต่อจาก A2 ของ magnetic ที่ 1 มาที่ไฟสีเหลืองนะครับ จากเราต่อแล้วนะครับเราจะมาทดสอบการทำงานของวงจร กระแสสลับ3เฟสนะครับอันดับแรก อันนี้คือปุ่ม reset นะครับนี่คือปุ่ม S2 สวิตช์ทำงานนะครับ ว่ามอเตอร์ S2 ทำงานนะครับ กดที่ล็อกนะครับ มาทดสอบนะครับ ไฟส้มแสดงว่ามอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ กดสวิตช์แล้วไม่ทำงานครับมากด reset นะครับ กดสวิตช์ที่2ครับ มอเตอร์ก็จะกลับมาทำงานปกติครับ ขอบคุณครับ